นั่งกันอยู่หลายคนบอดีก็มีงานจะทาของหวานไปวัดคนเพลก็นั่งกันอยู่หลายคนแล้วผมก็นั่งอยู่ด้วยผู้หญิงผู้หญิงก็มีเยอะแต่นั่งคนละคนละห้องบ้านกันอยู่ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่งกินเหล้ากันสิบกว่าคนก็นั่งๆก็มีปืนดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็ตกไปที่ปืนผมก็คิดว่าอ่ะจุดลูกทัทําไมโอ้ไม่ใช่แล้วอ่ะถูกยิงแล้วเดือดพลัดกระวีไปแล้ว ผมก็ชักปืนขึ้นมาไปยิงสองนัดยิงขึ้นคว้าไปสองนัดแล้วเพื่อนก็เรียกผมผมก็กลานไปหาเพื่อนบอกว่าเพื่อนว่างตูตรงนี้แล้วว่าตูที่ววอกตูที่อกว,ว่าคนร้ายมา,มา,มากันทั้งหมดกี่คนเรผมไม่ทราบไม่เห็นผมไม่ได้เห็นคนร้ายเลยอาวุธปืนที่ใช้เนี่ยยิงอยู่นานไหมฮะตอนยิงอยู่พอจะได้แหละสองชุดอ่ะรู้สึกว่าดังอยู่สองชุดปุ๊บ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 ปไงบปุ๊บนุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊นปี๊ก็ฝันเสียเลยกลัว ครับา้นังเล่